สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ NoPee แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Brawlhalla กับ Number Nine Channel ครับมันจะเป็นยังไงจะเงียบขนาดไหนก็ดูเลยครับว้าวมาละ
Three, two, one,
โอ้โหกระโดด
ตัวกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ตัวมึงตัวไหนวะแม่งไม่บอกชื่อไอ้สัตว์
บังคับยังไงเนี่ย
มันตัวเองมะเนี่ยเฮ้ยยาขวาน
ตัวกันเอง
เอ้ยมันเอา ตบเฮ้ยเฮ้ยกูได้อาวุธแล้วว่ะ เฮ้ยระเบิดเฮ้ยเฮ้ย อย่าตีกูกูเพื่อนมึง
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยคอนยึดแม่
เฮ้ยเฮ้ยขอให้สู้มันสู้มัน
เฮ้ย
โอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
กูมองไม่ทันว่ะแม่งเร็วชิบหายไอ้เหี้ยอ้าวตบตัวเอง
ไปไหนแล้ววะ เร็วมากเลยโอ้ย
ตบเพื่อนด้วย
ไอ้นี่นี่นี่ไอ้ตัวนี้ตัวนี้โอ้ย
มานี่ดิอืมเหี้ยหอกตบ
โอ้ยเอ้า
อืมอ้าวไอ้เหี้ยต่อยกูทำไม ต่อยไอ้สัส
มันเกี่ยวว่ายังไงวะ
ตบ
ไอ้
ตกตกตก
เองแล้ว
ตกไอ้เหี้ยตกพวกพวกกูไอ้มันตบกันเองได้ว่ะ What the fuck มากเออ
เออวะ อ้าวไป
เฮ้ยเหี้ยมันยังขึ้นมาได้เหรอเนี่ยอ้าว
เฮ้ย
ไอ้ปุ่มอื่นมันทำอะไรมากนะแม่งงัดขึ้นงัดลงเอ้าไอ้เหี้ยกูปิว
โอ้ยโอ้ย
กูไปไหนอ่ะ
เปิดบัตรเลย
กูได้คะแนนลบเลยอีดอก
โอ้ย
นี่ดิเย็ดแม่ดูอาวุธมันดิ
เฮ้ยนี่มันเล่นอะไรของมันวะเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> งงสัตว์
เฮ้ยเอาเอาชิบหาย
อืม โอ้ยเยี่ยมีปืนเขาขี้โกงอีดอก วิว
ไอ้เขียวไอ้เขียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเตี้ยตกตก
เรียกมีปืนอีดอกเอ้ย
เอา เฮ้ยดูนี่
ยิงได้ด้วยว่ะเย็ดโด อ้าว ปิวขึ้นวิวไอ้เหี้ยโดนทุบตก อืม
เอาเหี้ยตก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 
อืมกระเด็นกระเด็นกระเด็นเย็ดกูได้คะแนนมา
ชิบหายลบผ้านะ
เฮ้ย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  เล่นอะไรเนี่ยโคตรงงเลยเนี่ยเอ้ย แม่งน่าจะมีบอกชื่อมาเป็นทีมไอ้เหี้ยตกตกเอ้าเอ้า
เอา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 
เอ้าอุ้ยเกือบแล้วกูเกือบกระเด็น
เฮ้ย
เออไอ้เหี้ยกูปิวเลยอ่ะโอ้โห
แม่งโคตรขี้โกงเลย
เหมือนว่าถ้าใครได้คะแนนเยอะสุดน่าจะได้ชนะอ่า
เอาอยู่ไหนแล้วอ่ะเอา
ใช่ปะระเบิดตูมกระเด็นเลย
เออเอาโอ้ยเตะ
อาวุธ ตูม เฮ้ยเฮ้ยไม่กูตกตกลงวะงง
อุ้ยโอ้โหกระเด็น
อ้าว
ไอ้เหี้ยลบสี่เลย
ควยมาก นั่นแหละโดนค้อนทุบหัวไปในสัตว์ตกไปมึงดอกทอง อืมตกไปตกไปหมดตกไป
เฮ้ยจะตีมันเอง
เอ้ยเอ้ยกูตกเองเฮีย ตกแล้วเว้ยโอ้ยได้สองคะแนน
โคตรขี้โกงเลย อ๋อมันจะมีชาร์จท่าไม่ตายถ้าโดนท่าไม่ตาย
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย ผมตัวสีเหลืองเฮ้ยไอ้เหี้ยปิวว้าวไม่ตกแหละ
อุ้ย
โคตรเหี้ยแม่งนำเลยอ่ะไอ้สัตว์เลยเหี้ย ดอก อาวุธครับต้องการอาวุธกูมีตีนมีเท้าเนี่ยอาวุธมานั่นแหละ วิบ
เกมนี้ใช้จอยได้เลยนะเนี่ยเอาเอาเหี้ยตกตก
แวว เฮ้ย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 เหี้ยมาก
ตกเองตกเอง
อือ อือ อือกระเด็นอือ
โอ้ย โดนแทง
อือเอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ อือโดนแทงแทงแทงอือแทงอืออุ้ยอุ้ยตกไอ้เหี้ยตกอ่าวคอเลย
Five, four,
แม่งนำแล้วอ่ะไอ้จัด
เฮ้ยไอ้เหี้ยลบแปด
one.
ลบแปด
Player one win.
กูได้ที่สองเฉยเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยได้ที่สี่
มันไม่มีหมวดที่เป็นทีมเหรอวะ
เออ
มาแล้วตัวเหมือนกันที่แล้วครับ ตัวสีเหลือง
Three, two, one, brawl!
มาแล้ว อืมอืมอืมสัตว์โอ้ย
เฮ้ยจะ นี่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 
เอ้ยอย่า
นี่นี่อ่ะที่หายตกไง
ระเบิด ระเบิดเฮ้ยเอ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 ้ยเหี้ยระเบิดปิวโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้โหโดนเตะ
วิวแม่งโคตรเหี้ยมัน อืม เออเออ โอ้เย่โอ้เย่โอ้ยโอ้ยปิวเหี้ยตายแหละ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเอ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 ้ยดูดดูดอมยิ้ม อืม
โอ้ย โอ้ยอะไรได้วะ
ไอ้เหี้ยมันโยนค้อนใส่กูหัวช็อก อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเฮ้ยเหี้ยกูกระโดดไปตายเลย
โอ้ยอะไร อุ้ย
เอาอาวุธกูมา อืม โด
โอ้ย เคโอเลย
กระตุน
Double knockout.
เฮ้ยทำไมกูบวกสี่เอ้ยลบสี่วะโคตรเหี้ยเลยอะ ตาย
เฮ้ยอย่าทำร้ายกันเอง
อย่า อืม เฮ้ยอย่าทำนักกันเองสิ เฮ้ย
นี่แกแขนให้
เอ้ยเอ้ย เอ้ยกูเรียกหมามาได้ด้วยว่ะ เฮา
ไหนหมา
เฮา ไอ้เหี้ยปิวเอ้ย
ตกตก
ห่วยมากเออ กูลบห้าเลย มึงจะเก่งไปถึงไหน
เฮ้ยเฮ้ย
สัตว์
Shut down.
ชัดดาว
ชัดดาวด้วย
ตก
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
กูทำมึงตกเองไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันช้าด้วยวะอะไรวะ อุ้ย
เราน่าจะไปเล่นโหมดฝึกซ้อมก่อนนะจริงๆอ่ะ
ฝึกซ้อมอืม อืมไม่ต้องฝึกแล้วขนาดนี้เก่งจัดขนาดนี้ อืม โอ้ย
นี่เนี่ยมันโอ้ยระเบิด
โอ้ย โอ้ยเหี้ยปิวหนึ่งนู่นเหี้ยกูเกลียดอาวุธนั้นว่ะอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเออตายเออเหี้ยกูลงลบลบสี่อยู่เลยอ่ะเหี้ยแม่งนำนะไอ้เหี้ยสีเขียวเนี่ย อีสัตว์นี้ก็รอแดกกูเอาตก
โอ้ย
ตัวกูอยู่ไหนกูมองไม่เห็น โอ้ยตายตัวได้แล้ว
เฮ้ยโอ้ยระวังโดนกระเด็น
ทำไมมันชอบโยนเหี้ยมาใส่กูวะ
โอ้ยเกือบตาย
ฮะ อืม
นี่แหละเป็นไงล่ะ
อืมปิวไอ้สัตว์ได้คะแนนแล้ว ไอ้เหี้ยนี่ก็ต่อยกูเนี่ย
นี่เป็นไงล่ะกระเด็นกระเด็น โอ้ย
ปิวปิวเลย
ตกขึ้นฟ้าเลย
โอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยปิวไอ้สัตว์สีเขียวปิวเย็ดโด โอ้ย โอ้ย เอาตกกันอีกเอาอืมอืม
นี่เนี่ย
อุ้ยเหี้ยมันตกปิวโคตรเหี้ยเลยมันตบกระเด็นเลยอ่ะ ไอ้สัตว์ อาวุธอาวุธตัวนี้เหี้ยมาก ไม่ work เลย เอาอาวุธไอ้อืมอืมเอาไอ้กูอืมอืมอืมเหี้ยมันเอาไปแล้วอ่ะหัวกล้วยมากเลย เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งเลยโอ้ย
อะไรวะน่ะ
โอ้ย
อุ้ยปิวจัด
อุ้ยโอ้โหแม่งโยนค้อน โอ้พี่ช่วยด้วย
เออเออปิวปิวเฮ้ย
อ้าวอ้าวปิวปิวเอาชิบหาย
เออสัตว์
ลบสองเลย นี่เป็นไงล่ะปื้อเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว โอ๊ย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 เหี้ยปิวปิวปิวไอ้เหี้ยนั่นเอาอีกแกไอ้สัตว์นี่ เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่แม่งเอาจากทิมกูกระเด็นว่ะไอ้สัตว์ รู้แล้วแม่งต้องเล่นไอ้เหี้ยอาวุธนี้ถึงจะฆ่าง่ายใช่ไหม ปิวไอ้สัตว์ตบทีเดียว
Down, four,
เออ
two, one.
กูที่สอง
ไอ้เหี้ยที่โหลอีกแล้ว
ไอ้แม่งเกือบได้คะแนนนี่
ที่โหลอีกแล้ว
<laughs>
นี่เอานี่ดีกว่าดูท่าทางน่าจะสตรองดี
สตอง เฮียนี่นะอาวุธแม่งไม่ค่อยดีเลยอะ อย่างนั้นอะ อืม สู้กับใครอีกคนเดิมเนี่ยไม่วะ
เราไปแล้วครับ NoPee แม่งทำเราตกคราวนี้แม่งเจอเราแน่
โอ้โหด่านนี้เฮี้ยมาก รู้เลยว่าต้องเฮี้ยด่านนี้เฮี้ยจริง
Two, one, brawl!
แม่งมีที่ยืนแค่สามจุดแล้วก็เล็กๆทั้งนั้นเลย
เราจะอยู่ข้างล่างนะเราจะรอมันขว้างไอ้ตายเราจะวิ่งไปตบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้าเฮี้ยกูโดดขึ้นไป อย่าโอ้ย
เฮ้ยระเบิด
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย แม่งโคตรเล็กเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ย อืมอืม
นี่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 โอ้ยจะตก
กูมีแต่ อุ้ยกูมีแต่เท้าไอ้สัตว์ อืมกระเด็นเย็ดแม่
ตกเองไม่เสียสาม
อ้าวไอ้สัตว์ แม่งจีกูกระเด็นเลยตัวมึงสีอะไรวะแม่งเหมือนกันสีน้ำเงินแน่เลย อืม ไอ้เหี้ยนี่กูเกลียดไอ้เหี้ยพวกหอกว่ะไอ้สัตว์หลายรอบแล้วไอ้เย็ดโด เอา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 อย่า
เอาเอาเอา ไอ้เหี้ยตกอีกแล้ว
อืม อุ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้ที่อื่นเนี่ยอ้าว้
อุ ยแม่งเอ้ย ตายห้าลบห้าลบสองโคตรเหี้ยเก่งจริง ปิวสิ ปิวสิดอก
เออ เรียนรู้ก่อน
เฮ้ยแม่กูต้องกระโดดนะโอ้ย
Dominating.
อ๋อโดนมาเตติ้งแล้วอ๋อเรื่องนี้ใช้อย่างนี้
เอาเอากูกูตกเอาเอาเอาเหี้ยเอาปิวซะมึง
Shut down.
เอาเอา เอา
เฮ้ยไอ้ขี้กู
<laughs> เอา ไอ้ที่นี่แม่งตบกระเด็นเลยสัตว์
ไอ้ กูกูเพิ่งจะขึ้นมา
เอาอุ้ยอุ้ยโคตรเหี้ยเลย อุ้ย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 เกือบเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสัตว์
เฮ้ยฆ่าได้แล้ว
โคตรเหี้ย มาสู้กูมา อืม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยกูปิ้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่นี่เนี่ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เอ้ย
ลงมา เฮ้ยอย่าโดดดิ
เอ้ยเอ้ยเอาเอา
คือตกตกตก ตกตกตก
เอาเหี้ยตก โคตรขำเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยตัวสีเขียวสีแดงอะโหกล้วยมากเลย
เฮ้ยมาได้คอนแล้ว
เอา
อุ้ย
อุ้ยสัตว์เอ้ยแม่งเอ้ยโยนใส่กูอีกอือหือกระเด็นเย็ดแม่
ยืนดูยืนดู
ลบสิบ <laughs> ตัวกูอยู่ไหนวะ อ้าวอ้าวเดี๋ยวตกอีกไอ้สัตว์เดี๋ยวตก
ไม่ดีไปเลยตกไปเลย
อืม
เออเออเออ
อืม เออเออไปไกล
เออเออ
ไปไกลไกล <laughs> ไอ้เหี้ยสีแดงพ่อมึงตายอ่ะ
โอ๊ย
เออจัดไปหมดยัดแม่ double ว้าว triple เลยยัดแค่ <laughs> โอ้ยเฮ้ย
ระเบิดระเบิดระเบิด
เออเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้สัตว์ แม่งโยนของใส่กูโคตรหัวควย
ออกกระเด็นมา
ปิ้ว เดี๋ยวโอ้ยจัด โอ้ย
ไอ้จัดลบอีกสอง
โอ้ยเหี้ยปิวยัดแม่สตันเอ้ยแม่งได้ double เลยไอ้ควย ไอ้เหี้ยนี่ก็รอกูเลยใช่ไหมอืมตก <laughs> นี่อะไรอ่ะ
มาสู้กันมามามาสู้กันมาตัวตัวมา
มาตัวตัวน้อง เฮ้ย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 เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยกูบอกตัวตัวไอ้ที่เขียว
อ้า
Five, four, three, two,
อืม โอ้ยที่สามเลยกู
ไอ้เหี้ยลบอีกสอง
แล้วเราก็รู้ครับทุกคนว่าใครที่โหล <laughs> ไอ้เหี้ยตัวเหมือนกันอีกแล้ว
เออด่านนี้ค่อยค่อยยังชั่วหน่อย
วัน เฮ้ยตัวกูไหนวะมองไม่เห็นอันนี้ตัวสีขาว เอ้ย เอ้ย
นี่เนี่ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เอ้ย อาวุธเออเออได้แล้วเอ้ยเหี้ยยังจะโดนอีก อ้าวใครทำกู
เอ้ยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โคตรฟุกเลย เออ เออ เอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้ยเหี้ยมีอาวุธโคตรขี้โกงเลยสัตว์ แกกระเด็นกระเด็น
อุ้ยโดนระเบิดมากเลย
กูมีขวาน ขวานตบกันอืม
ไอ้เหี้ยตกเองอีกแล้ว
สัตว์นี่ เอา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 ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นน้อง ให้กูได้อาวุธก่อนเนาะอ้าวเหี้ยตกเว้ยเว้ย
มันมีด่านที่ไม่ตกไหม
กูปิวแล้วไอ้เหี้ย
หยิบระเบิดหยิบระเบิดไหลแม่งเลย
อุ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยตบกูกระเด็นทีเดียวโคตรเหี้ยเลยอ่ะ เอาแกไอ้สัตว์นี่ไอ้สัตว์ธนูควยเลย เอ้ย เอ้ยเย็ดแม่กระเด็นไปเลย
นี่เนี่ย โอ้รู้แล้วรู้วิธีแล้วเห็นวิธีแล้ว
อุ้ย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 ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์อืม อ้าวจัดกระเด็นนู่นเลย
อุ้ยเอาโอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่ หลายรอบแล้ว หลาย เออ เออ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยนั่นได้อีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย กูกระเด็นอีกแล้วไอ้เหี้ย แม่งห้าคะแนนเลยไอ้คุย
Dominating.
มึงโดดมาเนตติ้งแล้วอย่าไปยอม
โคตรเหี้ย
ชัดดาวไปให้ได้
แม่งเหมือนละแอคแท็กไม่ไม่ไม่เรื่องเหี้ยเลยละแอคแท็กกูเนี่ย เอาเอาเอากูกระโดด อุ้ย ไอ้จัดนี่ก็ชาร์จแต่ข้างบนอีดอก
นี่ไป
อุ้ยไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วไอ้สัตว์นี่แม่งชาร์จใส่กูอีกแล้วตลอดเลยไอ้เหี้ย
Shut down.
แน่ชัดดาวได้เป็นไงล่ะ
มีการโยนใส่กูอีกนะ อืมอืมอืม อืม เอ้ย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  เอ้ย เอ้ย
โอ้กระเด็น
เอ้ย เอ้ย
Five,
โอ้ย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 ระวังผมนะครับโอ้ยสัตว์
one.
โอ้ยโอ้ยที่สอง
เฮ้ยไม่ที่โหลแล้ว
กูที่สองอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอ๊ะไม่ที่โหลแล้ว
จีจี เหี้ยไม่เคยได้หนึ่งเลย ได้ตัวอะไรได้ตัวสีเขียว เหมือนกันอีกไอ้สัตว์โอ้โหเหมือนกันสามตัวก็เหี้ยเลยอะ
ตัวธนูโอ้โหแล้วดูตัวตัวธนู
Three, two, one.
แรนดอมได้เหี้ยมาก อันนี้ด่านมีมีที่ยืนแค่ตรงนี้นะ What the fuck มากไอ้สัตว์
เอาไอ้สัตว์ เอาดอตตกตก
อ้าว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเหมือนกันยังไงแต่ละตัวเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ย ไปไกลกูมาแต่ละตัวเนี่ยไอ้สัตว์อืม เฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยเหมือนมึงรอเลย
เฮ้ยสัตว์ เออ โอ้ยเหี้ยกระเด็นต่อใคร เออ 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 ไอ้เหี้ยต่างคนต่างกระเด็นก็เหี้ยเลย กูไม่อยากจะอาวุธวะเออแม่ง นั่นแหละ เอ้ย
เฮ้ยระเบิดระเบิด
เอ้ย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  โอ้ยเหี้ยกระเด็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
NoPee ตัวไหนวะ
ของกูตัวดำๆเนี่ยไม่เห็นเนี่ย
นี่ไอ้เหี้ยดำนี่ใช่ไหม
เอ้าเหี้ยกูกระโดดโง่เกือบตกตายอ่ะ อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเวท รอกูก่อนไม่ เสียคะแนนเลยกูเครียดมากว่ากูต้องแพ้อีกแน่เลยว่ะไม่ได้หนึ่งแล้วเสียใจ ไอ้เหี้ยนี่ก็ต่อยต่อยอย่างกูนะจัด อืมกระเด็น อ้าวอ้าว
เฮ้ยขอหนึ่งหนึ่งได้ไหม
หนึ่งหนึ่งเว้ยมีสี่ตัวเนี่ยหนึ่งหนึ่งถุย
แม่งมั่วมากเลย
เออ
อุ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยสีเหลืองไอ้สัตว์อืม เฮ้ย
ไม่ดีเนี่ยผมใส่แม่งเลย
โอ้ย โอ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยคุยคุยคุย
โอ้ย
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 โอ้ย ได้คอแล้วจัด
นี่อ่ะหมาวิ่งใส่
เออ ได้คอแล้วได้คอแล้ว อย่าโอ้ยโอ้ย อุ้ย
Dominating.
ดอมิเน
ไอ้โดนแอปปิ้งเลยว่ะ
โอ้ยเหี้ยกระเด็นกระเด็น
อุ้ย
กระเด็นให้หมด
ไอ้เหี้ย
กระเด็นให้หมดกระเด็นให้หมด
Out.
เอ้ย กระเด็นกระเด็น กระเด็นแม่งโคตรดีเลยว่ะตัวเนี้ยเหี้ย มันคอนเหี้ยมากเลย อ้าวอ้าวโอ้ตายห่าเออเสียใจ เดี๋ยวเดี๋ยว อืมขออีกแล้วครับ เออ อย่าโด อุ้ยไอ้เหี้ย กระเด็นเย็ดแม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สีเขียว
เต็มเต็มพอ
Four, three, two.
two one เอ้ยสิบเก้ายัดแม่โคตร
พอพอ เลิกเกมเนี้ยแม่งไม่ไม่เรื่อง
Three wins.
เลิก
ตาเลย
โอเคครับทุกคนเราก็จะมาพอก่อนนะครับสำหรับเกม Brawlhalla นะครับเราก็สนุกมากครับก็ได้มาเล่นกับน้ำมันไอทีวีครับถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วคอมเมนต์ด้วยนะครับผมชื่อ NoPee เราจะมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าเพียว